กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว vindictus นะครับผมพ่อมะลิเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเมือง โลเคสมันจะเต้นทำไมเนี่ยเฮ้ย โอเคเราอยู่ในเมืองโลเคสนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราหัวร้อนกันเมื่อเช้านะฮะตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะฮะกำลังจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราหัวร้อนจากการบวกของแหกไปในคลิปที่แล้วนะฮะวันนี้เราจะมาอยู่กันที่หน้าร้านของลุงจรัญนะฮะ ลุงจรัญพวกคุณรู้จักลุงจรัญกันไหม ลุงที่ผมขาวๆนะครับ ลุงจรัญแกมีเมียน้อย <laughs> ไม่ใช่เมียน้อยใช่เมียน้อยเปล่าวะ ชื่อว่าเดียน่านนะครับเดียน่านดูนี่ออกเสียงถูกป่าวะ เดีย แนนเดียแนนอะไรประมาณนี้นะฮะช่างมันเถอะนะครับไม่สำคัญนะฮะสิ่งสำคัญคือ เธอวันนี้นะฮะมี เขาเรียกอะไรมีความสำคัญ จำเป็นเลยแหละมันเราต้องง้อมันนะฮะเกี่ยวกับไอเทม90นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการ craft การถอด ชิ้นส่วนใส่โน่นใส่นี่กิจกรรมเสียเงินต่างๆนานานะฮะเกี่ยวกับไอเทม90ต้องมาพึ่งอีนางนี่นะฮะ อะไรติดจอวะนึกว่ามีไฟ โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะเราจะมา เสนอเรียกเสนอหรือรีวิวหรือว่าประนามตัวเองหรือกิจกรรม สมน้ำหน้าตัวเองนะฮะหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเข้าไปนะครับ ที่เราจะมาทำวันนี้คือนี่ฮะเมนูซื้อขายนะครับเราจะเอา ผงที่ได้จากการบด พวกชิ้นส่วนนะฮะแกนต่างๆของ part ต่างๆของอาวุธ90นะฮะที่เราไม่ได้ใช้เรามาบดแล้วเราได้ไอ้นี่มาฮะ Legendary Shard นะฮะ Remnant นะ Remnant นะครับ อ่านถูกไหมช่างมันเถอะนะฮะไม่สำคัญนะฮะรู้แล้วว่าเป็นไอ้ผงเนี่ยจบนะฮะ ผมมีทั้งหมด154อันนะครับผ่านการบดไอเทมมา154ชิ้นนะฮะไม่ใช่ขี้ๆเลยทีเดียวเยอะแยะมากมายนะครับ มันใช้5ผงนะฮะต่อการซื้อถุง1ถุงในถุงนี้นะฮะจะมี part สีต่างๆนะฮะทุกสีนะฮะให้ลุ้นนะครับ ตั้งแต่สีน้ำเงินม่วงนะฮะส้มนะฮะ ก็ส่วนมากก็จะได้น้ำเงินกับม่วงกันนะครับ ถามว่ามีคนได้ส้มไหมผมยืนยันว่าผมเคยได้นะครับก็คืออันนี้อันไหนวะอันนี้นะฮะได้จากถุงเมื่อวานนะฮะเปิดไป8ถุงวันนี้เราก็เลยกลับมาอีกนะฮะ comeback นะฮะ return มาด้วย154อันนะฮะจะน่าจะแลกได้กี่ถุงไม่รู้นะ ซื้อนะฮะ จำนวนสูงสุดไหม เดี๋ยวนะหารเอาดีกว่าไหม5 35ซื้อได้30ถุงนะครับ30ใส่เลขเข้าไปเลยนะครับ ปืบเข้าให้นะครับเหลือเศษไว้4อันเอาไว้ดูต่างหน้า ทีนี้นะครับ เราจะมาลุ้นดูว่าภายใน30ถุงเนี่ยที่ผมลงทุนไป หามาเนี่ยใช้งบประมาณไปประมาณเกือบ2ล้านนะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีเงินค่าเรือค่ารถมาก็ถือว่าเยอะแหละ <laughs> ก็โอเคนะครับผมก็เคยจนมานะครับจนแบบสุดริมทิ่มประตู แต่ว่าวันนี้ประเด็นอยู่ที่ถุงนี้ครับ30ถุงจะได้อะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลย เราจะซุดหรือเราจะรุ่งนะฮะ มา เริ่มเปิดเลยนะครับเปิด เปิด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 รัวๆเปิดรัวๆนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดู หมดแล้วนะฮะมาลุ้นกันนะครับทีนี้อันแรกป๊าบม่วงนะฮะอันที่สองม่วงม่วง นี่ไม่เกี่ยวม่วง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  ม่วงไหนว่าส้มม่วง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 เฮ้ย ฟ้าเฮ้ยมีส้มอันหนึ่งไว้ให้ตายถล่มพินในดินถล่มเบิดโอเคนะครับได้ส้มมาหนึ่งแล้วครับ คุ้มแล้วครับที่เหลือกำไร ก็จบนะฮะมีส้มอันหนึ่งนะครับ Solid Legendary Shard นะครับอันนี้จะเป็นส่วนประกอบหลักที่ต้องใช้ในการทำชุดเกราะทุกชิ้นนะครับถือว่าแพงนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในการ เขาเรียกอะไรในการเบิร์นถุงในวันนี้นะครับ30ถุงก็ ใครที่จะเลือกเดินทางสายนี้กับอย่างผมนะฮะ คุณต้องทำใจไว้ก่อนนะฮะว่าความเสี่ยงมีสูงลิบลิ่วลิบโลกมากเลยนะครับแต่ก็ ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับถึงจะเป็นส้มกากาก็ยังถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าของส้มมันก็อย่างที่รู้กันว่ามันได้ยากพอสมควรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่น Vindictus นะครับสวัสดีครับ